เป็นดราม่าทันทีนะครับหลังมีการเปิดเผยเรื่องราวว่าผู้ช่วยสัตวแพทย์คนหนึ่งลางานไปฝากครรภ์แต่ปรากฏว่าถูกนายจ้างไล่ออกหลังจากเมื่อวานนี้เธอไปพูดคุยกับทนายแล้วทนายบอกว่าไล่ออกแบบนี้ไม่ได้วันนี้เธอก็พยายามไปทำงานนะครับปรากฏว่านายจ้างไม่ให้เข้าครับ นางสาวเพ็ญพิไลบุญเสร็จอายุ 28 ปีเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะครับเดินทางไปทำงานตามปกติที่โรงพยาบาลสัตว์ย่านนทบุรีแต่ปรากฏว่านายจ้างไม่ให้เข้านะครับไม่ให้เธอเข้าไปทำงานต่อเพราะว่าได้เซ็นใบลาออกพ้นจากการเป็นพนักงานไปแล้ว ทางผู้เสียหายบอกว่าตามกฎหมายนายจ้างไม่สามารถไล่หญิงตั้งครรภ์ที่ลางานไปฝากครรภ์ให้ออกจากงานได้ แต่เธอกลับถูกแฟนนายจ้างไล่ออกจากที่ทำงานและทำใบพ้นสภาพพนักงานด้วย หลังจากนี้ทนายเกียรติคุณต้นยางหรือว่าทนายโป้งจะพาผู้เสียหายไปร้องที่กระทรวงแรงงานต่อไปนะครับ ฟังถึงตรงนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้ว่านายจ้างอ้างเหตุผลอะไรเพื่อให้หญิงรายนี้ต้องออกจากงาน มีอยู่ 5 ข้อด้วยกันครับข้อแรกก็คือลากิจลาป่วยบ่อยในระหว่างการทดลองงานโดยลาป่วยไม่มีใบรับรองแพทย์ ข้อที่ 2 ลาป่วยโดยส่งใบรับรองแพทย์ย้อนหลัง แต่โกหกผู้บังคับบัญชาอ้างว่ามีอาการอาเจียน หลังจากนั้นพบว่าไปรับการตรวจสะโพกและตรวจการตั้งครรภ์ ข้อ 3 นำงานส่วนตัวมาทำในที่ทำงาน ข้อ 4 เมื่อออกหนังสือแจ้งเตือนพนักงานตอบกลับหรือว่าให้ผู้อื่นตอบกลับมาว่าหนูเซ็นใบลาออกเลยนะคะ รวมไปถึงพรุ่งนี้หนูขอใบลาออกเลยนะคะ แสดงถึงการไม่สำนึกที่จะปรับปรุงตัวเอง และข้อสุดท้ายนะครับแสดงกิริยากระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชาพูดจาข่มขู่ว่าจะทำให้ชื่อเสียงของที่ทำงานเสียหายครับ เรื่องนี้ก็คงต้องรอฟังจากทั้งสองฝ่ายอีกครั้งด้วยนะครับ